พี่กิ่งนะครับ นี่คือการเก็บห้องนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปดีกว่า นี่ครับ นี่ครับกำลังขัดตู้รองเท้าอยู่นะครับ โอ้โห สร้างอารยธรรมโบราณ
ที่ล้างให้ที่ดีนะคะ ต้องใส่เดตตอลนะคะ
ช่างมือสองบวกหนึ่งนะครับ โยสวัสดีครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ปิดเทอมแล้วนะครับ ถ้าเป็นตำแหน่งของ teaching assistant ครับหรือ TA นะครับ เราก็จะมาเคลียร์ห้องกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาทำอะไรกันบ้างครับ ในแต่ละห้องนะครับ ไปดูกันเลย เดี๋ยวเริ่มจากห้องแรกเลยครับ นี่ฮะพี่กิ่งนะครับไหนดูดินี่คือการเก็บห้องนะฮะของ TA มือหนึ่ง
หรอหรอ
มีการงงเล็กน้อยนะครับ จัดของให้เรียบร้อยนะฮะ การจะเป็น TA เนี่ยจะต้องมีระเบียบวินัยที่ดี
ไม่เสมอไป ต้องแคร์
นะ
คนที่จะมาใช้ห้องเรา
เออต้องแคร์มากๆเนาะใช่
ใช่ต้องใส่ใจ
ต้องใส่ใจ มีคอนโดนะครับ
ใช่ครับผม
เรียงไว้ เอาไว้ดูเล่น
ใช่
<laughs> เมื่อกี้ก็เป็นพี่กิ่งนะครับ พี่กิ่งเขาก็จัดการเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปดีกว่าเขาจะจัดการยังไง ห้องต่อไปนะ พี่เดือนนะครับ ทำอะไรครับพี่
เอาผ้าไปซักค่ะ
เอาผ้าไปซักเหนื่อยไหมครับ
ตอนนี้เพิ่งเริ่มค่ะ
เพิ่งเริ่มใช่ไหมโอเค อันนี้คือเอาผ้าทั้งหมดนี้ไปซักหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะอะไรที่เป็นผ้าก็เอาไปซักหมดค่ะ
อืม นี่พี่แนน พี่แนนทำอะไรครับ <laughs> ทำความสะอาด พูดเบามากนะครับ พี่แนน
ทำความสะอาด
พี่ทำอะไรบ้างจัดระเบียบเรียบร้อยใช่ไหม
จัดตู้
จัดตู้โอเคครับขอบคุณมากฮะดูครับ นี่ห้องนี้น่าอยู่มากนะ สะอาดมาก สุดยอดนะครับ สวัสดีครับ นี่คือพี่การ์ตูนนะฮะ คุณกำลังทำอยู่ครับเนี่ย เช็ดดูเลขไหมครับ
อ๋อกำลังหาอยู่พอดีเลยอะเหมือนเลขเห็นเลขสี่กับแปดอะ
สี่กับแปดนะครับ ต้องซื้อแล้วนะครับ ใครที่ยังหาเลขอยู่เนี่ยพี่การ์ตูนใบ้แล้วนะครับสี่กับแปดครับ ถ้าเราดูบรรยากาศในห้องนี้ก็คือแบบเป็นโซนเลยนะ เซตเป็นโซนเรียบร้อยดีมากครับ ถ้ามองไปทางด้านหลังนะครับ ดูครับนี่โอ้โหเป็นเป็นเซตเป็นโซนเป็น area ที่แบบว่าดีมากนะ สุดยอดมากครับพี่การ์ตูนมาดูห้องนี้นะสวัสดีครับทำอะไรครับเนี่ย
ขัดตู้รองเท้า
ขัดตู้รองเท้านี่ครับ นี่คือ TA มือหนึ่งบวกหนึ่งนะ นี่ครับกำลังขัดตู้รองเท้าอยู่นะครับ ดูไว้เป็นตัวอย่างนะมีการจัดระเบียบเป็นที่เรียบร้อยนะรื้อทุกสิ่งทุกอย่างออกมาให้หมดนะครับ มีจัดเป็นโซนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สุดยอดมากนะครับ ห้องเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ พี่การ์ตูนเขาขัดเขาหาเลขอยู่ อันนี้พี่หาเลขไหม
หาหา
หาเหมือนกันนะครับ มีเลขอะไรบ้างขอสักสองตัว
สามแปด
สามสิบแปดโอ้ยใกล้เคียงนะ ห้องที่แล้วสี่สิบแปดห้องนี้สามสิบแปด ใครต้องซื้อแล้วล่ะ เขากำลังขัดหาเลขนะครับเดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปเลยว่ามันจะเป็นยังไง let's go ต่อไปนะเราจะไปดูโซนห้องสำหรับเด็กเล็กครับ nursery เราจะไปดูกันว่าเขาจะทำอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากห้องนี้ก่อนเลยนะครับ นี่ครับ นี่คือนุ่นนะครับ แกะกาวนะครับสุดยอดอันนี้อยู่คนเดียวเหรอครับ
ใช่ค่ะบีมกำลังมา
ทีมรถติดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นโซนนัสซีรีเนี่ยเขาก็จะรื้อออกมาหมดเลยเพื่อจะเอาของพวกนี้ไปซักเอาฝุ่นออกนะครับดูครับเรียบร้อยมากโอ้ยเจอพี่สิงห์แล้วกินขนมอย่างเดียวนี่ครับพี่เอื้องนะฮะ ทำอะไรครับเนี่ย
ทำงานลักกี้ทำงานหนักมากเลยเนี่ยขยะเต็มเลย
เออขยะเต็มเลยดูครับพี่ใหม่มาครับโอ้มีช่วยไหมช่วยไหม
ก็ผม
อ๋อมีพี่คนเดียวใช่ไหมที่ทำอ๋อเป็นพี่ใช่ไหมเราไปหาอีกสองคนนะสองคนสุดท้ายครับเอาทำไมเห็นแค่คนเดียวอีกคนนึงไปไหน
ทำร่วมกับมัน
เดี๋ยวขอ
ตอนนี้กำลังทำอะไรครับเนี่ย
ซักผ้าค่ะ
ซักผ้านะครับโอ้โหมีการกวนเล็กน้อย
รดน้ำต้นไม้ด้วย
อ๋อโอเคมี
วิธีล้างให้ที่ดีนะคะต้องใส่เดตตอลนะคะล้างน้ำหลายๆน้ำนะคะ
อันนี้คือแววนะครับ แววทำอะไรครับเนี่ย
เก็บของให้พี่จอมล้างค่ะงานหนักมากแบบเป็น
งานหนักมากให้ล้างคนเดียวเลย
เป็นงานที่แบบงานเลย
เยอะไหมโอ้โหเยอะนะ
ล้างช่วยกันค่ะสลับกันเอาหน้าค่ะ
ทำกันทำนะ ทั้งหมดนี้ก็คือแบบแผนก TA นะครับเขาก็จะทำกันแบบนี้แหละคือถ้าวันไหนที่ไม่มีเด็กเราก็จะเอาของทุกอย่างมาล้างครับเพื่อให้มันสะอาดอยู่ตลอดเวลา หลังจากที่ถ่ายคนอื่นไปเยอะละเดี๋ยวมาถ่ายตัวผมเองวันนี้ผมจะมาช่วยห้องนี้นะเพราะว่าห้องนี้ยังไม่มี TA นะครับก็เดี๋ยวมาช่วย จัดเก็บเล็กน้อยนะครับก็คือเราจะเอาผ้านี้ลงมานะครับแล้วก็ทำความสะอาดให้มันดูเข้าที่ทุกอย่างนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเป็นไงครับ ต้องบอกกันนะฝุ่นเยอะมากสุดยอด ก็คนนี้คือ TA บวกหนึ่งนะครับถ้าเป็นคนเมื่อกี้พี่โบก็ TA หนึ่งบวกหนึ่งนะครับ
ใช่ครับก็คือ double
<laughs> double double หลายคนสงสัยนะว่าทำไมถึงมีกิ่งไม้อยู่ตามห้องนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรนะพี่กิ่ง
มันคือหนึ่งในอ่าหลักสูตรของโรงเรียนเรื่อง ratio ครับผมเราจะใช้ทำ family tree อ่า
โอเค Reggio Emilia นะครับถ้าใครอยากรู้จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง let's go
สำหรับ Reggio Emilia นะครับไม่ต้องสงสัยเลยเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเลยนะฮะ Reggio Emilia นะครับคือระบบการศึกษาเชิงผสมสำหรับเด็กเล็กจนถึงเด็กประถมเลยนะมีแนวคิดที่สำคัญก็คือการที่เด็กคนนึงเนี่ยจะมีการเรียนรู้ที่ดีและมีประสิทธิภาพมันขึ้นอยู่กับอะไรบ้างมันขึ้นอยู่กับหนึ่งตัวของเด็กเองนั่นเองนะครับและสองสิ่งแวดล้อมที่เด็กคนนั้นเจอนะฮะนี่เป็นไงแต่ว่า Reggio เนี่ยมันเกิดนานมากและเกิดตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองเลยนะที่ประเทศอิตาลีและระบบการเรียนแบบนี้นะมันจะทำให้เด็กต้องตั้งคำถามด้วยตัวเองและหาคำตอบโอ้โหมันดีมากนะระบบแบบนี้โรงเรียนของเราก็ทำแบบนี้และก็มีประสิทธิภาพอย่างมากเลยแต่ว่าถ้าใครอยากรู้ลึกๆนะครับก็ลองไปศึกษาได้เลยครับ google dot com เขียนว่า Reggio Emilia นะคืออะไรเดี๋ยวมันก็ขึ้นเลย
ในที่สุดเขาก็มาแล้วนะฮะนี่ครับ
มองมอง
ว่าไงครับผม
มาทำอะไรครับเนี่ย
เออหมออู้ครับ
มาอู้นะฮะนี่ครับเรามาอู้นะครับห้องนี้เราจัดการเรียบร้อยหมดแล้ว
อ๋อก็คือว่าไม่ต้องไม่ต้องลำบากใจเลยที่จะเข้ามาใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้คือ TA มือหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง
สามชั้นเลยนะ
สามชั้นนะ
หมูสามชั้นเลย
สามชั้น
ถ่ายเบื้องหลังของการทำงานของ ที เอ ของเราว่าเขายากลำบากขนาดไหน เมื่อเด็กปิดเทอมแล้ว ก็ยังไม่ได้พัก
อ่า
A few moments later.
เวลาผ่านไปเร็วมากครับเราย้ายตู้ครับจากห้องนู้นนะฮะมาใส่ตรงนี้ครับแล้วเราก็จะย้ายตู้ตรงนี้ครับไปใส่ตรงนั้นข้างๆกันนะครับแต่ว่าทีนี้คือปัญหาติดอยู่ที่ว่ามันมีน็อตติดอยู่ข้างหลังครับเดี๋ยวพี่สินครับช่างมือสองบวกหนึ่งครับ เขาจะทำให้ดูนะครับ นี่ครับดูการปีนของเขาซะก่อนดูครับนี่เหมือนเคยเรียนมาก่อนนะ
รู้เลยว่าปีนเสาไฟมานะตอนนั้นเลย
ดูเลย
ใช้สว่าง
ยอมยอมก่อนยอมแพ้ก่อนถอยทับถอยทับ
เดี๋ยวมาใหม่
Later.
เวลาผ่านไปไม่นานครับกลับมาแล้ว นี่
หลังจากนั้นไม่นานนะครับเราก็ทำการย้ายตู้กันนะครับและสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
ผนังที่จะแหว่งไปแบบนี้นะ
โอ้โหสร้างอารยธรรมโบราณ
ไม่แล้วดูสี
ดูสีไม่เท่ากันด้วยนะฮะ
โอ้ย
เราคิดถูกคิดผิดเนี่ยย้ายตู้ดูครับเรียบร้อยนะครับสองตู้อยู่ตรงนี้แล้วแต่ว่าเรามีร่องรอยอารยธรรม <laughs> ดูพี่กิ่ง
เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับบรรยากาศในการทำงานการเก็บของการเลื่อนเชลฟ์ของเรา
นี่ครับเรามีผู้มาเยือนนะครับทั้งสองคนนะครับอุ้ยอุ้ย อุ้ยเป็นคอนเทนต์อีกแล้ว
คอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์
ตอนนี้เราจะไปไหนครับเนี่ย
ทำงานค่ะ ใช่ค่ะ
มันต้องโมโห
งานเยอะนะคะเนี่ย ใช่ค่ะนี่งานน้อยๆนะ
ทำไม ทำไมพูดกับน้องชายพี่ไม่ดีเลยอ่ะ
เออ
อ๋อกำลังไปทำงานค่ะคุณลักกี้
โอ โอเคเยี่ยมครับเยี่ยม
ไปทำงานค่ะคุณลักกี้สุดหล่อ
ทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย
กำลังจัดห้องครับดูครับ
นึกว่ามรสุมเข้า
บอก เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังครับคือตอนแรกอ่ะคุยกับพี่กิ่งคือเฮ้ยห้องสะอาดเรียบร้อยมากแต่พอผู้หญิงคนนี้เนี่ยเข้ามาปุ๊บกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้
มันเกิดอะไรขึ้นนะคะพี่ช้าง
มันได้อีก มันมันได้อีกมันมันมันได้อีกนิดนึง
มันได้อีก ก็คือตอนแรกกะว่าเออแบบให้ให้ summer ไปก่อนอะไรอย่างนี้ไม่ก็แบบว่า
คุณไม่เข้าใจหรอกมันสะอาดได้อีกเออ ได้อีก
รวมรวมห้องเลยก็คือขนมาจากห้องนู้น เรียนเหมือนกันก็ต้องอะไรนะต้องเรียบร้อยต้องอะไร
ใช่ต้องเป็นระเบียบเรียบร้อย
ไม่แล้วฉันก็เลยบอกว่าเออไม่จำเป็นต้องเป็นระเบียบก็ได้แค่ทำอะไรก็พอ
<laughs>
มันได้อีกนิดนึงมันได้อีกนิดนึง
แล้วพอเนี่ยเข้ามาปุ๊บ ที เอ มือหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งเนี่ยกลายเป็นว่าเราต้องจัดใหม่หมดเลย
ดีแล้วดีแล้ว เปลี่ยนปีใหม่เราก็ต้องเปลี่ยนอะไรให้มันใหม่
เออจะได้ดี
ใช่
ไปไปทางมันกันต่อ ต่อให้เราจะใช้เวลาเร็วแค่ไหนนะครับมันก็ยังไม่เสร็จนะ มาไหน เออเดี๋ยวผมไปแป๊บนึง ที เอ มือหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะ มาทิ้งของแล้วก็จากไปนะครับ
บอกไว้นะครับ
ทิ้งบอมไว้ฮะทำ
แต่คือตอนนี้ก็ตันแล้วนะครับจะทำยังไงต่อนะ
มาสร้างความปั่นป่วนแล้วก็จากไปนะเราเครียดจริงๆแล้วผมขอไปดูห้องข้างล่างก่อนแล้วกัน ใช้เวลาไม่นานนะเรียบร้อยนะครับสุดยอดด้วยพละกำลังของพวกเราเราทำได้ สุดยอดจริงๆ
Three hours later.
ผมไม่ได้หายไปนานมากเท่าไหร่นะดูครับพี่กิ่ง แพนกล้องไป
แอร์แท็กกันมาแล้ว
สุดยอดนะยังเป็นเหมือนเดิมหมดทุกอย่าง
เป๊ะทุกมุม
เป๊ะทุกมุมไม่มีอะไรเคลื่อนไหวแน่นอน
ถึงขั้นต้องแบบว่าใช้ของหวานอะ
อ๋อใช้ของหวานนะนะ
ใช้ของหวานแบบว่ากระตุ้นไอเดีย
Later.
ตอนแรกก็บอกว่าชิลนะฮะ บอกว่ามีเวลาเหลือเฟือ
ชิว
<laughs> เสร็จแล้วนะครับดูโอ้โห
เนี่ยเดี๋ยวพอกินข้าวเที่ยงเสร็จปุ๊บกลับมานี่แบบว่า นั่งเล่นบิงโกเลยไอโก
เรียบร้อยนะ เรียบร้อยสุดยอดสุดยอดนี่ฮะผ่านไปไม่นานบอกว่าชิลแต่ไม่ชิลแล้วนะ ขยันขันแข็งวันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ครับผม
แล้วก็แค่จัดของเป็นที่เรียบร้อยอีกทีหนึ่ง ให้มันดูสวยงามนะก็นี่นะครับคือวันที่แบบว่าเมื่อไหร่ที่ไม่มีเด็กนะครับ ที เอ ของเราก็จะทำงานประมาณนี้นะครับช่วยกันเก็บห้องนะฮะแล้วเจอกันในเรื่องราวต่อๆไป บ๊ายบายครับ